I like a side of the pickle. I just got Morty and
ตัวนี้เป็นสคริปต์ Warzone นะครับผมสามารถปรับตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งได้หมดเลย แล้วก็สามารถปรับเวลาการเกิด สามารถปรับเวลาเราตายและเกิด สามารถเก็บตังค์ได้นะครับผมเสียเงินในการเกิดนะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งสคริปต์ได้ทั้งหมดเลย อันนี้คือใน Warzone นะครับผมถ้าใน Warzone ถ้าเราตายก็จะเกิดนะครับ ตามเวลาที่เรากำหนด อันนี้ข้างนอก Warzone นะครับผมก็จะเป็นวงแดงกระพริบนะครับ ดูในแผนที่ก็จะเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับผมอยู่จุดนี้ เราสามารถย้ายจุดเปลี่ยนตำแหน่งได้ทุกที่ใน map เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าตายแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ผมตั้งไว้ 8 วินาทีนะครับ นี่นะครับผมที่เป็นวงกลมนะครับผมอันนี้คือเราจะเกิดในอีก 8 วินะครับผมโอเคครับผมนี่นะเราก็เกิดมาแล้วอยู่ใน Warzone นะครับผมเรามาดูกันว่าแล้วถ้าเราไปตายนอก Warzone ล่ะจะเป็นยังไง นี่คืออยู่ข้าง Warzone เลยนะครับ ถ้าเราไม่อยู่ใน Warzone นะครับผมเวลาเราตายก็จะเกิดปกติเลย 2 นาทีนะครับ ตามที่เซิร์ฟเราตั้งไว้ว่าให้ตายเกิดกี่นาทีนะครับ มีหลายสคริปต์เลยนะครับผมลิงก์ Discord ข้างล่างเลยนะครับผมมีสคริปต์แจกมีสคริปต์ฟรีแล้วก็สคริปต์เสียตังค์นะครับผมมีลิงก์ขายของอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผม